สวัสดีครับ วันนี้พี่โนบิตะจะพาพวกเรามาทำโครงงานอิเล็กทรอนิกส์กับโครงงานไฟกระพริบ แอล อี ดี สาม ดวงปรับความเร็วได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมรายการอุปกรณ์ในการทดลองนะครับ อันดับแรกนะครับ แผ่นโปรโตบอร์ดขนาด สี่ร้อย จุดเชื่อมต่อ หนึ่ง แผ่นครับ ตัวต้านทานค่าคงที่ สิบ กิโลโอห์ม น้ำตาลดำส้มทอง สาม ตัวครับ ตัวต้านทานค่าคงที่ค่า ห้าร้อย โอห์ม เขียวดำน้ำตาลทอง สาม ตัวครับ ตัวเก็บประจุชนิดมีขั้วนะครับ ค่า สิบ ไมโครฟารัด สาม ตัวครับ ไดโอดเปล่งแสงขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้า มิลลิเมตร สีเขียว หนึ่ง ดวงครับ สีแดง สอง ตัวครับ ทรานซิสเตอร์เบอร์ ซี เก้าศูนย์หนึ่งสาม สาม ตัวครับ ตัวต้านทานปรับค่าได้ สิบ กิโลโอห์ม หนึ่ง ตัวครับ แบตเตอรี่ เก้า โวลต์ หนึ่ง ก้อนครับ ขั้วแบตเตอรี่ เก้า โวลต์ หนึ่ง อันครับ สายไฟเชื่อมต่อวงจรครับ ให้เราประกอบวงจรตามรูปที่ ห้าต่อห้า ลงบนแผ่นโปรโตบอร์ดครับ จากนั้นนะครับ พี่โนบิตะจะป้อนแบตเตอรี่ เก้า โวลต์เข้าไปที่วงจรนะครับ สังเกตดูนะครับว่าตอนนี้หลอด แอล อี ดี ทั้ง สาม ดวงจะติดค้างนะครับ จากนั้นนะครับ พี่โนบิตะจะหมุนตัวต้านทานปรับค่าได้ วี อาร์ หนึ่ง ไปในทิศทางตามเข็มนาฬิกานะครับ ตอนนี้ แอล อี ดี ก็กระพริบพร้อมกัน สาม ดวงเลยครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวมาสรุปผลการทดลองกันเลยครับ จากการทดลองเมื่อเราหมุนที่แกนของ วี อาร์ หนึ่ง ทวนเข็มนาฬิกาจนสุดแล้ว จะพบว่า แอล อี ดี หนึ่ง ถึง แอล อี ดี สาม ติดสว่างค้างทั้ง สาม ดวงนั้น เป็นเพราะความต้านทาน วี อาร์ หนึ่ง มีค่ามากเกินไป แต่เมื่อเราค่อยๆหมุนที่แกนของ วี อาร์ หนึ่ง ตามเข็มนาฬิกา จะทำให้ค่าความต้านทานของ วี อาร์ หนึ่ง ค่อยๆลดลง ส่งผลให้ แอล อี ดี หนึ่ง ถึง แอล อี ดี สาม ติดสลับกันเร็วขึ้นครับ พี่โนบิตะก็ฝากพวกเรานะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่โนบิตะด้วยนะครับ เดี๋ยวไปทำโครงงานต่อไปเลยครับ